องค์กรของคุณมีคนลงมือทำหรือมีแต่คนวิจารณ์สัดส่วนไหนมากกว่ากัน ในเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตและประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญมากๆก็คือต้องมีการช่วยกันลงไม้ลงมือร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งส่วนของตัวเอง แล้วก็ส่วนที่ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานและแผนกอื่นๆ รวมถึงการที่ปฏิบัติอะไรไปแล้วส่งผลกระทบต่อภายนอกไม่ว่าจะเป็นลูกค้า หรือคนที่เกี่ยวข้องที่เป็น partner ซึ่งทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ว่าวันนี้การลงมือทำของเรานั้นได้ลงมือทำกันอย่างเต็มที่หรือเปล่า หลายๆ องค์กรก็จะกลับมาดูเหมือนกันว่า แล้ววันนี้เวลาที่เกิดภารกิจต่างๆ ขึ้นมาที่จะต้องทำให้สำเร็จนั้น องค์กรของเรานั้นมีสัดส่วนของคนแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างแบบที่หนึ่งคือคนที่เน้นในการลงมือทำในการปฏิบัติลงไปลองผิดลองถูก แล้วก็พยายามทดสอบบางอย่าง เพื่อดูว่าจะได้ผลลัพธ์แบบไหน กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัดส่วนของคนที่เอาแต่วิพากษ์วิจารณ์คอยคอมเมนต์ตลอดเวลาพอให้ challenge ใหม่ประเมินด้วยความคิดเห็น แล้วก็พยายามที่จะบอกว่ามันเป็นไปได้ยาก พอมีคนลงมือทำก็ไปหาว่าเสียเวลาเปล่าอาจจะไม่ได้ผลหรอกกลายเป็นว่าคอยแต่ที่จะให้ไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาเสมือนว่าแบบถ้าไม่ได้โชว์เทพเนี่ยมันจะไม่สบายใจทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่อยากจะมานั่งเสียเวลาแล้วเขาจะลงมือทำแล้ว ดังนั้นเวลาที่องค์กรไหนมีสัดส่วนของคนที่เน้นวิพากษ์วิจารณ์เยอะองค์กรนั้นจะขับเคลื่อนได้ช้ามากเดินเหมือนเต่าคลาน แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เพราะแต่ละคนเนี่ยถนัดและเก่งในเรื่องของชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์เต็มไปหมด โดยที่ตนเองนั้นก็ไม่ได้รู้จักที่จะมาช่วยเหลือและลงมือทำหรือแม้แต่การสร้างประสบการณ์ใหม่ๆจากมือของตัวเองเลยด้วยซ้ำถ้าวันนี้องค์กรของเราเต็มไปด้วยคนวิพากษ์วิจารณ์บอกได้เลยครับว่าการเติบโตของเราจะช้ามากๆ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือคนทำงานก็ไม่มีความสุขหรอกครับ สงสารคนที่เขาพยายามลงมือทำแต่ต้องมานั่งฟังเสียงวิจารณ์จากคนพวกนี้ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ